สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์รถทีเคเนี่ยจะคาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามีรถนะคะ เข้าใหม่มาแนะนำค่ะสำหรับรถตลาดนะคะ สุดฮิตนะคะกับ Toyota Vios นะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ คันนี้สภาพสวยค่ะรถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงนะคะ ราคาก็สุดคุ้มผ่อนสบายอีกด้วย เดี๋ยวมาดูรีวิวรถคันนี้กัน คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้เรามีชุดแต่งมาให้รอบคันนะคะอันนี้เบิกใหม่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตนะคะ ให้รอบคันเลยนะคะ แม็กยางเราก็มีการเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนด้านหลังค่ะ ด้านหลังอันนี้สปอยเลอร์นะคะ ให้มานะคะ ติดตั้งมาเรียบร้อยอย่างสวยงามนะคะ มีกล้องถอยด้วยนะคะ เซ็นเซอร์ให้มาถึง สอง จุดด้วยกันค่ะ อันนี้ใครได้ไปบอกเลยนะว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูรีวิวภายในของตัวรถค่ะ ภายในตัวรถคันนี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะ หน้าจอ Android ของเรามีการติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ จอใหญ่มากขนาด สิบ นิ้วค่ะ ดูหนังได้อย่างจุใจเลยนะคะ ค่ะ คันนี้นะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปก็คุ้มมากนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ วันนี้เราขายเพียงแค่ราคา สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ที่เต็นท์รถ K&N AUTO Car ของเรานะคะ คันนี้มีของแถมมากกว่า ห้าหมื่น บาทนะคะ ใครสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มนะคะ ติดต่อมาที่เพจเต็นท์รถ K&N AUTO Car ที่สาขาเก้าแล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ